Yeah, on the Rock with Rocket Man ผู้บ t ญญินรี m with the Rocket Jam Keep your eyes on me Fighting t h ทุ่นส s ายโ e ฟี่ไ t the hottest แสลม So high got to k e e p i n low k e e a r u n e the ช o วบล็อค see in the Rocket v a n d o n t have any magic just focus on technique study engine o n t h e r o c k with Rocket Man Keep the same logic b a n d on the head so sick can f l o w i n g ปั๊บอาทำขนาดกำลัง floating ให้มึงหลีกไปทำตัว showing going <laughs> doing ฮ่าฮ่าฮ่า Rocketing y e a h That's right ล้วกู พวกมันจะหลวดสู่อวกาศไปดวงจันทร์ทุกวันทําเป็นเครื่องหมายกากบาดสีแดงมาเพื่อประกาศ justice for ทุกระดับระวังโจรป้นธนาคารไปจนถึงสับประหลัดก็กุญแจสับบินเร็วเกินมีสิศีรษะขาดตระโลห์ไม่จับจะเป็นสารเตี้ยผู้คนบอกหาอะไรบินวันนี้ล็อกเก็ตแมนอยู่เฮนเดครีอาเดอะวิลเล่ฮ์สคัมมิงเนี่ยเดอะแบตเทนอีสเนียก็จะเริ่มสู้เราควรจะหนีหนีเหมือนคนที่กําลังกลัวผีไทม์ทูสี่และพวกเหล่าไลน์เดอะวอร์กอนาคายฐานพวกมันจะต้องโดนทำลายดังนั้นควรเซกูดบายล็อกเก็ต แมนโฆษณาโลโก้พขาปกป้องโลก The way you fly มากับ Rocket v a n แล้วตู้สารพัดประโยชน์จะขับแล,ลลี่สปอร์ตออฟโรดมีให้เล่นตั้งหลายโหมดบอสของมันคุณจะโกธเพราะว่ากูมากับ Gear yeah, on the rock with Rocket Man ผ mm ู hmm. ้ in the dream with the Rocket Jam Keep your eyes on me f ไฟ o t ่น Sky so free that the hot t e s t slam so high got to keep it Loki w e Raider the Chao Bro see in the Rocket v a n Not have any Magic จัดโฟกัสเทคนิค study engine on the rock with rocket man keep the same logic back on the head so sick can't flowing ปรับอาทำขนาดกำลัง floating ให้ให้มึงหลีไปทำที่ showing going doing ฮ่าฮ่ <laughs> า rocketing yeah แน่นอนอาวุธอยู่ในพ็อกเก็ตไฟทาวเวอร์เดะทาวไปพร้อมร็อกเก็ตเจสไลฟ์ฟิลล์ร็อกกี้โดนเก็ตชูคอฟกี้ปาดจะลาจนนั่งกินคอฟฟี้เสร็จแล้วก็ไปดูฮอคกี้เรดิโอซาวจะว็อกกี้ทอร์กี้ข่าบอกว่าโจนถูกจกับในยร็อกกี้เมเนี่ซึ่งเป็นอีกอยายานหนึ่งของพี่กับปาฐานหลักตึกสูงชัน ใช่อันใหญ่เขียน o ็อกเก็ตแมนชั่นมีจรวดเป็นเบรดด้านหน้าเป็นกันดมออกธํารกิจสวมเกราะอ,อเมเออร์อัพจังหวะขยับแบบฮีโร่มือโปรปืนสายฟ้าติดร็อกเก็ตเทอร์โบจะพุ่งโจมตวขาโดยร็อกเก็ตแล็โซ่เสร็จงานโตถึงเวลากลับไปเดินเล่นแมคโครร็อกเก็ตแมนช่วยเราด้วยเฮามีวิทยุกัเบ็ดแฮนด์ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เรียก r ็อกเก็ตแฮนด์เฉพาะไม่แฮนด์ที่จะไปห้าพวกเธอไม่ได้อยู่ในไม้แฮนด์ อบคคุณค่ะไม่มีอะไรจะตอบแทนงนั้นเอาพวกหนุห่มไปแทนไม่ได้ไม่ได้พวกเธอหน่เป็นแฟน Locket should be a man do you understand ช่วยคนเสร็จบินต่อกลับห้องอลืมบอกไปผมเป็นตากล้องคุณอาจจะงงล็อกเก็ตแมนสีไรคนที่ผมได้ตามคือฮีโร่ในดวงใจจริงๆมันไม่มีหรอกฮีโร่ตามหลักเพราะบทหนังเน่าทำง่วงพานหลักแต่บทหนังผมแม่งโคตรจเจ๋งก็อบอกแล้วไงพ่าผมมากับ Yeah, on the rock with rocket man. Put me in the dream with the rocket jam. Keep your eyes on me. Fly to the sky so free that the hottest lamb. So high, c o t to keep it low key. Right around the t o b roll s k e in the rocket van. Not h a v e any magic, just focus on the technique. Study engine on the rock with rocket man. Keep the same logic. Bang on the head so sick. Can't flowing. ปราบอาทำขนาดกำลังโฟติงให้ให้มึงหลีไปทำที่โชว์วิ่งโกวิ่งดูวิ่งฮ่าฮ่าฮ่าร็อกเก็ตติ้งเย่ พลังงานผมใกล้จะหมดแล้วคุณตากล้องรีบลงไปได้แล้วไม่นะออากรกแมนอย่าทิ้งผมมา